กาญจนบุรี ประชุมเตรียมความพร้อม แก้ไขปัญหาการจราจร รองรับการจราจรจากการใช้มอเตอร์เวย์บางใหญ่ กาญจนบุรี M81 ในช่วงเทศกาลปีใหม่ 2568 ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ณ ห้องประชุมเอราวัณชั้น 4 ศาลากลางจังหวัดกาญจนบุรี นายรณภพ เวียงสิมมา รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี เป็นประธานในการประชุมเตรียมความพร้อม เพื่อวางแผนแก้ไขปัญหาการจราจรในช่วงเทศกาลปีใหม่ 2568 รองรับการเปิดใช้เส้นทางมอเตอร์เวย์สายบางใหญ่กาญจนบุรี M81 พร้อมด้วยคณะกรรมการแก้ไขปัญหาการจราจร รองรับการใช้เส้นทางมอเตอร์เวย์บางใหญ่กาญจนบุรี ในช่วงเทศกาลปี 2568 เข้าร่วมประชุม โดยในช่วงเทศกาลปีใหม่ 2568 ระหว่าง 27 ธันวาคม 2567 ถึง 2 มกราคม 2568 มีวันหยุดติดต่อกันหลายวัน เป็นช่วงที่ประชาชนใช้รถใช้ถนน ซึ่งการเปิดใช้งานเส้นทางมอเตอร์เวย์สายดังกล่าว คาดว่าจะมีประชาชนและนักท่องเที่ยวใช้เส้นทางเพื่อการเดินทางกลับภูมิลำเนา และท่องเที่ยวในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีอย่างหนาแน่นมากกว่าปกติกว่าปีที่ผ่านมา ซึ่งอาจจะส่งผลกระทบต่อการจราจรในพื้นที่ โดยเฉพาะบริเวณทางแยกสำคัญและแหล่งท่องเที่ยวภายในจังหวัดกาญจนบุรี สำหรับการประชุมในครั้งนี้มีเรื่องพิจารณาร่วมกันจำนวน 2 เรื่อง ได้แก่ เรื่องเส้นทางเลี่ยงเพื่อระบายรถยนต์ลงจากทางหลวงพิเศษระหว่างเมือง มอเตอร์เวย์บางใหญ่กาญจนบุรี M81 ที่มุ่งหน้ามายังสี่แยกวังสารภี และจุดติดตั้งป้ายบอกทาง พร้อมทั้งได้ร่วมกันหารือมาตรการต่างๆ เพื่อรองรับปัญหาที่อาจเกิดขึ้น เช่น จัดการจราจรในจุดวิกฤต เตรียมกำลังเจ้าหน้าที่เพื่อจัดการจราจรในจุดที่คาดว่าจะมีการจราจรหนาแน่น เช่น บริเวณทางออกมอเตอร์เวย์ M81 และเส้นทางเชื่อมต่อสู่แหล่งท่องเที่ยว การเพิ่มจุดบริการประชาชน ตั้งจุดบริการนักเดินทาง เช่น บริการน้ำดื่ม ห้องสุขา และจุดตรวจสอบสภาพรถ รวมถึงการประชาสัมพันธ์เส้นทางเลี่ยง แนะนำเส้นทางทางเลือกเพื่อกระจายการจราจร และลดการจราจรติดขัด พร้อมทั้งเน้นย้ำความปลอดภัย เตรียมแผนลดอุบัติเหตุด้วยมาตรการควบคุมความเร็ว และตรวจสอบจุดเสี่ยง ทั้งนี้ นายรณภพ เวียงสิมมา รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี ได้สั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ภาคีเครือข่าย เตรียมบูรณาการทำงานร่วมกัน เพื่อให้ประชาชนสามารถเดินทางในช่วงเทศกาลปีใหม่ได้อย่างสะดวก ปลอดภัย ราบรื่น และมีความสุขในช่วงเทศกาล โดยจะมีการติดตามสถานการณ์และปรับมาตรการอย่างต่อเนื่อง พร้อมย้ำถึงความสำคัญของเส้นทางมอเตอร์เวย์สายบางใหญ่ - กาญจนบุรี ที่จะช่วยส่งเสริมการเดินทาง การขนส่งในระยะยาว พร้อมทั้งให้ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่สำรวจเส้นทาง การติดป้ายบอกทาง การติดตั้งไฟฟ้าแสงสว่าง เพื่อเพิ่มความปลอดภัยในการสัญจรให้กับผู้ใช้รถใช้ถนนในเวลากลางคืน อีกทั้งประชาสัมพันธ์เส้นทางดังกล่าว เพื่อให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวได้รับความสะดวกที่สุดต่อไป ข่าว News24 กาญจนบุรี ชุติการ ไหลวาริน รายงาน